สวัสดีเอฟซีแฟนช่องถุงเงินพารวย คลิปนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตามแนวทางของบ่าวสารคามเนาะค่ะ บ่าวสารคาม งวดที่ผ่านมาวันที่ 1 ตุลา เลขเพิ่นบ่เข้าเนาะค่ะ เลขเพิ่นหลุดเนาะค่ะ อาจารย์สารคามหรือบ่าวสารคามเนาะค่ะเนาะ ที่ถุงเงินพารวยเอาเลขฮานอยเพิ่นมาลงเนาะค่ะ แล้วก็ลงรัฐบาลไทยของเพิ่นไป เข้างวดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่ลงไป เข้างวดแรกที่ลงเนาะค่ะ แล้วก็งวดวันที่ 1 ตุลาเลขเพิ่นหลุด มื้อนี้ก็ไปตามให้แล้วเนาะค่ะ ตัวเลขของบ่าวสารคาม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเนาะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทาง เพิ่นกะให้มาเลขสองคู่ แล้วกะเลขสามตัวเนาะค่ะ เลขสามตัว เพิ่นกะมีหลักร้อยให้พร้อมเนาะค่ะ มีหลักร้อยให้ แล้วก็จับคู่ให้พร้อมเลขสามตัว เลขเพิ่นบ่หลายคู่เด้อค่ะ มีตัวเน้นให้ แล้วก็มีตัวกันให้ แต่ก่อนหน้านั้นนี่บอกได้เลยว่าบ่าวสารคามหรืออาจารย์สารคามเนาะค่ะ เพิ่นนี่บอกเลยว่าพระเอกตัวจริงเลยสมัยนั้น เพิ่นเคยลงในช่องพี่พหัสเนาะค่ะเนาะ ปี 65 ปี 65 64 65 ตัวเลขเพิ่นยอมรับเลยว่าแม่นมาก เน้นตัวใดออกตัวนั่นเนาะค่ะ เน้นตัวใดออกตัวนั่น บ่ต้องกลับเลยเนาะค่ะ พอมาปีนี้เนาะค่ะ พอมาปีนี้ เลขเพิ่นบ่ปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าเลขเพิ่นต้องมีโอกาสกลับมาคืนแน่นอนเนาะค่ะเนาะ เลขบ่าวสารคามมีโอกาสกลับมาคืนแน่นอนค่ะ เหมือนสมัยก่อนถ้าผู้ใดเคยได้เบิ่งเนาะค่ะ ตัวเลขของช่างคมเนาะค่ะ แต่ก่อนนี่ก็บอกเลยว่าสุดยอดมากเนาะค่ะ แล้วเดี๋ยวนี้ช่างคมก็เริ่มกลับมาติดกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นบ่าวสารคามมีโอกาสแน่นอนเนาะค่ะ มีโอกาสที่บ่าวสารคามจะติดหนึ่งในนั้นเนาะค่ะ เพราะว่าถุงเงินพารวยเป็นเอฟซีเพิ่นมาโดนมากเนาะค่ะ ของบ่าวสารคามมาตั้งแต่ปี 63 ที่ฮู้จักเพิ่นเนาะค่ะ จนตามเพิ่นมาเรื่อยๆเนาะค่ะ จนมาเพิ่นมาเฮ็ดช่องของเจ้าของแล้วก็ถุงเงินพารวยก็ติดตามเพิ่นมาเรื่อยๆ ก็เลยทักเอาแนวทางเนาะค่ะ แล้วเพิ่นก็ให้ถุงเงินพารวยเอามาลงเนาะค่ะ เพิ่นบ่หวงตัวเลขเด้อค่ะ เพิ่นบอกเลยว่าอยากเอาตัวเลขอันใดไปลง ลงได้เลยเด้อครับ ถุงเงินพารวยก็เอามาติดตาม มาลงช่องให้เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดสะดวกจด จดได้เลยเด้อค่ะ ตัวเลขของบ่าวสารคามเนาะค่ะ งวด 16 ตุลา 2567 เลขฮานอยเพิ่นก็แม่นมากเลยเด้อค่ะ บอกได้เลยว่าเลขฮานอยเพิ่นแม่นมาก บ่ได้ลงมาให้เกือบอาทิตย์ เลขเพิ่นเข้าติดกันเลยเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ ผู้ใดสะดวกจด จดได้เลยเด้อค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่งของบ่าวสารคามเด้อค่ะ วิ่ง 8 กับ 9 วิ่ง 8 กับ 9 เด้อค่ะ จับคู่ให้ 18 19 28 29 38 39 เพิ่นมีตัวเน้นให้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นมีตัวเน้นให้ เพิ่นเน้นให้ที่ 18 39 38 โตกันเนาะค่ะ เพิ่นว่าถ้าหกคู่บ่เฮ็ดงานนะคะ หกคู่ไม่ทำงาน มันจะมาที่ 80 และ 50 เนาะค่ะ เพราะฉะนั้นมีโตกันให้สองคู่เนาะค่ะ ผู้ใดงบน้อยทุนน้อย งบน้อยทุนน้อยนะคะ จัดไปเลย 18 38 และ 39 งบน้อยทุนน้อย จัดตัวเน้นไปเนาะค่ะเนาะ เลขเพิ่นส่วนมากเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางของบ่าวสารคามส่วนมากนะคะ ชอบเข้าบน ส่วนมากเด้อค่ะ ส่วนมากชอบเข้าบน แต่ตัวเลขบนล่าง บนล่างกลับพร้อมเด้อค่ะ บนล่างกลับด้วยนะคะ ชุดนี้เป็นเลขสองโตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเนาะค่ะ เป็นเลขชุดสามตัวนะคะ เลขชุดสามตัว เดี๋ยวให้แคปสองโตก่อนเนาะค่ะเนาะ เลขแคปสองโตก่อน เอาค่ะ แคปได้เลยนะคะ งวด 16 เนาะค่ะเนาะ แคปเลขสองโตเลยเนาะค่ะ ผู้ใดงบหน่อยทุนหน่อยจัดตัวเน้นไปเนาะค่ะ ต่อไปเลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวเนาะค่ะเนาะ เลขสามตัวหลักร้อย หลักร้อยมี 3 มี 5 มี 2 มี 8 หลักร้อยของเพิ่นเด้อค่ะ มี 2 มี 5 แล้วก็มี 3 มี 8 เนาะค่ะเนาะ หลักร้อยเพิ่นมีสี่โตเด้อค่ะ แต่เพิ่นก็มีตัวเน้นของเพิ่นให้อยู่เนาะค่ะเนาะ หลักร้อย แคปหน้าจอแล้วเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอแล้วนะคะ เอาผู้ใดสะดวกจดเลขสามโตเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เลขสามตัวเนาะค่ะ จับคู่ให้ที่ 318 338 339 518 538 539 218 238 239 เพิ่นจับเอาแค่ตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะ คือ 3 คือ 5 คือ 2 มาใส่กับตัวเน้นของเพิ่นคือ 18 38 39 ถ้าถามว่าทำไมอาจารย์บ่จับหลักร้อย 8 มาใส่เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 8 มันแค่เด่น มันเป็นเด่นรอง แต่ถ้าโตเพิ่น เพิ่นเอาเบิดเนาะค่ะเนาะ ถ้าเป็นโตเพิ่น เพิ่นจะเอามาเบิดเลยเนาะค่ะ หลักร้อย ถ้าผู้ใดมักหลักร้อยของเพิ่นเบิดถึงสี่โตเนาะค่ะ ก็เอามาจับใส่ตัวเน้นเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะ เอามาใส่ตัวเน้นเพิ่นได้เด้อค่ะ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอนะคะ เลขสามตัวเพิ่นเนาะค่ะ สามตัวนะคะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะ เลขสามตัว แคปคู่ไว้เนาะค่ะเนาะ เอาแคปไว้เบิ่งเนาะค่ะ สามตัวกับสองตัวเด้อค่ะ เห็นชัดอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นเอาเลขสามตัวเพิ่น เพิ่นเอาตัวเน้นไปใส่เนาะค่ะ เพิ่นเอาหลักร้อยใส่ ถ้าผู้ใดมักหลักร้อย 8 กะเอา 8 ใส่เนาะค่ะ หรือผู้ใดได้หลักร้อยแม่นๆ ก็ลองมาจับใส่ของเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เรียบร้อยแล้วกะขอฝากช่องแน่เนาะค่ะเนาะ ฝากช่องถุงเงินพารวยไว้แน่เด้อค่ะ เบอร์โทรติดต่อวางแนวทางเนาะค่ะ 0946528893 0946528893 ฝากวางแนวทางตัวเลขเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดมีตัวเลขแม่นๆ ตัวเลขดีๆ กะฝากมาทางถุงเงินพารวยได้เนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยพร้อมจะเอาตัวเลขนำเสนอเนาะค่ะ พร้อมจะเป็นสะพานบุญให้กับ FC ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะ ขอเว้าให้ได้ 8 นาทีถึง 10 นาทีเนาะค่ะ เพิ่นให้เว้า 8 นาทีขึ้นเนาะค่ะเนาะ กะขออนุญาตเว้าหลายหน่อยนึงเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบ่อยากฟังกะกดหยุดคลิป แคปเอาหน้าจอ แล้วกะ ผ่านได้เนาะค่ะเนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ ถ้าเฮามีบุญสัมพันธ์กันกะได้เว้ากันได้ฟังกันเนาะค่ะเนาะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ส่วนมากทุกคนก็อยากได้ตัวเลขแล้วก็เอาไปเลย ก็บ่ค่อยได้ฟังจบเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ จบคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ FC ที่บ่เคยถืกเลขนะคะ บ่เคยเปิดปลดล็อกได้ ลองเข้าไปเบิ่งคลิปที่ถุงเงินพารวยลงไว้เนาะค่ะ ของวันที่ 7 นะคะ คลิปตอนเช้าที่ไหว้เจ้าที่กลางบ้าน เป็นเจ้าที่กลางบ้านเด้อค่ะ บ่แม่นเจ้าที่หน้าบ้านเนาะค่ะ ไหว้เปิดรับบารมี เจ้าที่หน้าบ้านจะเป็นอีกชุดหนึ่ง ชุดนั่นสำหรับไหว้เจ้าที่กลางบ้านเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าไหว้แบบใดยังไงก็เข้าไปรับชมรับฟังได้เนาะค่ะ จบคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ FC นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี โชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะ สวัสดีค่ะ